ก็ผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับเช่นเดียวกับกันกับคุณคณิศรก่อนอื่นก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณสราวุธถึงแม้ว่าผลการเลือกตั้งจะยังไม่เป็นทางการ ครับแต่แนวโน้มก็เห็นได้ว่าผู้ชนะนะครับที่จะเป็นนายกอบจคนถัดไปก็มีแนวโน้มที่จะได้คุณสราวุธเข้ามานะครับช่วยในการบริหารนะครับอบจอุดรธานี ก่อนอื่นผมอยาก บอกทุกๆท่านว่าเราเชื่อว่าการเลือกตั้งทุกสนามคือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เราเชื่อว่าการทำงานการเมืองคือการรณรงค์ทางความคิดนะครับวันนี้จริงๆก็รู้สึกที่สนุกที่มาได้ทำงานร่วมกับคุณคณิศรนะครับช่วยหาเสียงเลือกตั้ง คุณสรายุทธแล้วก็ทีมงานที่อยู่ด้านหลังทุกคนนะครับทุกคนกำลังจิตกำลังใจดีมากนะครับและผมก็เชื่อว่าคุณคณิศรเองก็ยังจะเดินหน้าทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีต่อไปนะครับ ทุกๆนโยบายที่เราได้นำเสนอนะครับทุกท่านจะเห็นด้วยว่าเป็นนโยบายที่เราตั้งใจในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องน้ำประปาสะอาดนะครับการขนส่งสาธารณะเรื่องของรพสตนะครับระบบสาธารณสุขรวมถึงการศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต่างๆนะครับ หลายๆวาระนะครับที่วันนี้เราได้พูด ถึงแม้ตอนวันนี้เราเราอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปได้บริหารอบจ.อุดรธานีแต่เราได้ผลักดันวาระที่ผู้สมัครนะครับจากทุกเบอร์รวมถึงหลายๆพรรคการเมืองทุกวันนี้พูดเรื่องน้ำประปาสะอาดแล้ว นะครับแล้วก็มีการบรรจุน้ำประปาสะอาดเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยซ้ำ นะครับในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาที่ผ่านมานะครับสิ่งนี้จะเห็นได้ว่าพรรคประชาชนเราประสบความสำเร็จในเรื่องการผลักดันวาระของสังคมในเรื่องการผลักดันการรณรงค์ทางความคิดนะครับว่าอะไรที่เป็นปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะที่ตอนนี้บรรดาทุกพรรคผู้สมัครจากทุกฝั่งก็เห็นด้วยตรงกันกับเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าในฐานะตัวแทนประชาชนเรายังสามารถรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ต่อไปก็คือการร่วมทำงานนะครับกับ คนที่เข้าไปบริหารนะครับก็คือคุณสราวุธนะครับที่จะเป็นนายกอบจคนถัดไปถ้ามีนโยบายอะไรนะครับที่ตัวแทนของพรรคประชาชนสามารถเข้าไปร่วมได้ นะไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ในโรงผลิตน้ำประปาสะอาดหรือว่าในนโยบายอื่นๆนะครับเราก็ยินดีที่จะร่วมพัฒนาร่วมกันร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ายัง มีสิ่งที่อยากให้ทุกท่านช่วยกันติดตามนะครับแล้วก็พรรคประชาชนจะเดินหน้าเต็มที่แน่นอนนะครับยังไงก็ตามเนี่ยเราจะรณรงค์อย่างคึกคักอย่างแข่งขันแบบนี้ในทุกๆสนามนะครับสนามต่อไปก็คือสนามอุบลราชธานี นะครับรวมถึงอีกสิบสองสนามที่เราได้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจในนามของพรรคประชาชนไปแล้ว นะครับตัวผมเองก็ก่อนที่จะมาแถลงข่าววันนี้ก็เพิ่งไปที่หนองคายนะก็มีส่งนายกอบจในจังหวัดหนองคายเช่นเดียวกันนะครับก็ในส่วนของ การแถลงข่าวในภาพรวมวันนี้เดี๋ยวอาจจะส่งให้ทางคุณสรายุทธด้วยช่วยนำเสนอในภาพรวมในส่วนของการหาเสียงเลือกตั้งในจังหวัดอุดรธานีครับ เชิญคุณสรายุทธครับ
หนึ่งสองครับผมก็ในส่วนของผมนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งขอบคุณทุกคะแนนความไว้วางใจที่มอบให้กับพวกเราพรรคประชาชนนะครับ ตั้งแต่ปีหกสามการเลือกตั้งนะครับเราเคยส่งใน อบจเนี่ยเราเคยส่งในนามคณะก้าวหน้ามาแล้วปัจจุบันเราเห็นได้ชัดว่าคะแนนของเราเติบโตขึ้นมากนะครับได้รับความไว้วางใจขึ้นมากแล้วก็การบริหารจัดการภายใน นะครับก็ดีขึ้นเยอะ อย่างของพี่คณิสรเองเนี่ยเราเปิดตัวผู้สมัครของเนี่ยหนึ่งปีล่วงหน้านะครับอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของการเมืองโดยเฉพาะการเมืองท้องถิ่นอุดรธานี แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาช่วงเดือนที่ผ่านมาก็มีเวทีดีเบตที่ผู้สมัครทั้งสามท่านสามเบอร์นะครับเข้ามา บอกกับประชาชนว่าตัวเองเป็นใครมีความคิด มีนโยบายยังไงตั้งใจจะมาทำอะไรผมคิดว่านี่แหละครับการเมืองมันเปลี่ยนไปมากนะครับจากปีหกสามเพราะฉะนั้นก็ คาดหวังในสนามเลือกตั้งต่อๆไปนะครับคิดว่าการเมืองคงจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้เยอะขอบคุณครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ สำหรับสนามอุดรธานีนะครับก็ต้อง ยอมรับว่าวันนี้เรายังทำไม่สำเร็จนะครับแต่ยืนยันนะครับว่าเราไม่เคยล้มเหลวไม่เคยล้มเหลวในการทำงานการเมืองท้องถิ่นนะครับเพียงแต่ยังทำไม่สำเร็จในวันนี้คะแนนของเราเติบโตอย่างมีนัยยะสำคัญทุกครั้งในสนามอุดรธานีซึ่งเป็นการบ่งบอกว่า ประชาชนให้การยอมรับเรามากขึ้นเรื่อยๆจาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสมัยอนาคตใหม่เราได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี หกสาม เราขึ้นมาเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ปี หกหก เราขึ้นมาเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็สำหรับครั้งนี้ผมมั่นใจว่าเราเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน น่าจะอยู่ที่ระดับสัก สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ดังนั้นต้องยืนยันว่าเราไม่ไม่ได้ล้มเหลวในสนามนี้นะครับ เพียงแต่เรายัง ทำไม่สำเร็จอย่างที่คาดหวังนะครับ แน่นอนครับปัจจัยการเลือกตั้งมีเยอะแยะนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้ในสนามนี้นะครับ ในแง่ของการบริหารกองกองอำนวยการเลือกตั้งซึ่งสำคัญมาก เรา มีผู้ทำงานร่วมกับเรากว่าร้อยคนนะครับ ในการบริหารการเลือกตั้งในครั้งนี้ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายของพวกเรานะครับ แล้วก็ทำได้ดีในระดับที่พึงพอใจ แม้ว่ายังไม่ดีพอที่จะเอาชนะนะครับ แต่อย่างไรก็ตามบทเรียนในการทำงานในสนามนี้ ก็จะเอาให้ทำให้เราเรียนรู้ ที่จะนำไปใช้ในสนามอื่นๆ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้นะครับ ยี่สิบสอง ธันวาในสนามอุบลธานี และอีก ไม่น้อยกว่า สิบสอง ที่นะครับ ต้องบอกว่าไม่น้อยกว่า สิบสอง ที่ เพราะเราคาดว่าจะส่งเพิ่มอีก สามถึงห้า ที่นะครับ ดังนั้นในการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เราน่าจะส่งไม่น้อยกว่า สิบห้า แห่งนะครับ ก็คงจะทำให้การทำงานของพวกเราคึกคักอย่างแน่นอนจากประสบการณ์การทำงานใน การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ก็เท่านี้ครับ มีใครจะถามอะไรไหมครับ
มองว่าปัจจัยการแพ้เลือกตั้งครั้งนี้ครับคิดว่ามาจากอะไรเห็นบอกว่าคุณทักษิณลงพื้นที่มาปรากฏตัวแล้วก็ขึ้นปราศัยแล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ของเพื่อไทยแต่เดิมอยู่แล้ว
เรื่องของปัจจัยการแพ้การชนะเลือกตั้งเป็นเรื่องที่ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับคงไม่ได้เป็นปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง และผมก็คิดว่าการที่ผู้สมัครแต่ละท่านนะครับหรือว่าแต่ละพรรคการเมืองจะส่งใครเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องปกตินะครับที่จะสามารถส่งใครเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็ได้ นะครับสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญกว่าไม่แพ้กันก็คือการทำให้บรรยากาศในการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นไปด้วยความคึกคักที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับนั่นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด นะครับมากกว่านะครับส่วนแต่ละพรรคจะส่งใครมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทุกพรรคสามารถทำได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับ
มองยังไงครับคะแนนอาจจะ หลักแสนมันหลักมันคือมันไม่ได้นำห่างกันมากมายเหมือนกับ อย่างปีหกสามอะไรอย่างเงี้ยครับ มองยังไงกับตัวเลขนี้มันพอใจไหมสำหรับพรรคประชาชนแล้วก็มันจะมีผลกับ การเลือกตั้ง ครั้งหน้าครับอย่างการเลือกตั้งใหญ่ปีหกเจ็ดศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
ก็เนื่องจากผลคะแนนในวันนี้ยังไม่ได้สรุปผลอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าตามที่คุณสรายุทธได้แถลงไปเมื่อสักครู่นะครับถ้าดูตามแนวโน้มทุกๆครั้งนะครับที่พรรคประชาชนตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลนะครับลงแข่งในทุกสนามทั้งระดับท้องถิ่นระดับประเทศนะครับผลคะแนนนะครับถ้าเราคิดเป็นสัดส่วนนะครับเราก็มีการเติบโตมากขึ้นเป็นลำดับ นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับที่ผมได้แถลงไปเมื่อสักครู่ว่าประเด็นสำคัญของเขาของเราก็คือการทำงานทางความคิดการรณรงค์ทางความคิดนะครับ คะแนนที่เติบโตขึ้นรวมถึงนโยบายที่หลายๆพรรคนะครับเริ่มนำเสนอแบบเดียวกับที่เราได้นำเสนอเนี่ยผมคิดว่านี่คือชัยชนะสูงสุดที่เราลงมาทำการเมืองนะครับก็คืออยากผลักดันวาระก้าวหน้าให้กับสังคมครับ
คะแนนเสียงคือผลตอบรับที่ได้มองยังไงครับกับสิ่งที่ชาวอุดรธานีมอบให้การเลือกตั้งนายกอบจ
ก็น้อมรับนะครับเป็นการลงคะแนนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเราก็เป็นสิ่งที่พวกเรา เห็นแล้วก็ตั้งใจที่จะต้องทำงานการเมืองแบบนี้ตามแนวทางของเราต่อไปนะครับดูจากผลคะแนนที่ผ่านมาที่ได้นำเรียนว่ามีการเติบโตขึ้นทุกครั้งนะครับแล้วก็สนามที่จะมีการเลือกตั้งในอีกหลายๆจังหวัดเราก็จะทำแบบนี้แล้วก็เอานโยบายนะครับที่เราได้นำเสนอที่อุดรธานีเนี่ยหลายๆอย่างไปปรับใช้ในจังหวัดอื่นๆด้วยครับ
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าผลคะแนนการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปาร์ตี้ตั้งแต่การเลือกตั้งปี หกหก เรามีคะแนนปาร์ตี้ามแสนกว่าคะแนนซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะทีนี้พอคะแนนสนามนี้ไม่ทิ้งห่างมากนักซึ่งอยู่ที่หลักสี่ถึงห้าหมื่นคะแนนแสดงว่า ทางพรรคประชาชนเราสามารถที่จะตีเมืองได้แต่ว่าถ้าสนามเลือกตั้งปีเจ็ดสิบนี่มองว่ายังไงว่าระดับสสน่าจะสู้ได้หลังจากที่เราเจาะคะแนนไปแล้วในเขตเมืองค่ะ
ครับ สิ่งหนึ่งที่พวกเราเชื่อมาโดยตลอดนะครับเราไม่เคยเชื่อว่าประชาชนจะมีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งหรือสีใดสีหนึ่งเป็นเจ้าของนะครับสิ่งที่พวกเราเชื่อก็คือในทุกสนามการเลือกตั้งประชาชนมีสิทธิ์ในการตัดสินใจทุกครั้ง แล้วมองในมุมกลับกันเราไม่เคยประมาทเช่นเดียวกันเราไม่เคยคิดว่าแนวโน้มที่ดีขึ้นในแต่ละครั้งนะครับครั้งหน้าจะทำให้เรา ชะล่าใจ และเราจะกลายเป็นผู้ชนะในครั้งหน้าได้ นะเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่วันนี้เราต้องกลับมา มุ่งมั่นตั้งใจทำก็คือนำเสนอตามแนวทางการทำงานการเมืองแบบที่เราทำอยู่ นะครับแล้วก็เพื่อที่จะส่งผลถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับ
มองยังไงครับกับเพื่อไทยมองว่าที่นี่เป็นฐานที่มั่น กับการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นที่ระดับท้องถิ่นหรือว่า ภาพภาพใหญ่เราบอกว่าที่นี่เป็นฐานที่มั่นของเพื่อไทยแล้วคะแนนที่เราได้มันสะท้อนยังไงบ้าง
ก็มองได้ทั้งสองมุมนะครับมุมแรกเนี่ยเรื่องของการเติบโตนะครับในส่วนของคะแนนอนาคตใหม่ก้าวไกลพรรคประชาชนนะจะเห็นการเติบโตขึ้นเป็นลำดับนะเพราะนั้นผลคะแนนเรื่องนี้ถ้าดูจากข้อเท็จจริงเนี่ยอย่างที่ผมได้นำเรียนเราคิดว่าประชาชนไม่มีใครเป็นเจ้าของ นะครับมองในอีกมุมนึงนะครับผมก็คิดว่าการนำเสนอแนวทางแบบพรรคเราแบบพรรคประชาชนนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในมุมที่ผ่านมานะครับส่วนสนามนี้จะเป็นฐานที่มั่นของใครหรือไม่เป็นฐานที่มั่นของใครเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่เป็นแน่นอนก็คือความเป็นฐานที่มั่นของคนที่มีหัวใจรักประชาธิปไตย นะครับแล้วก็การที่เรานำเสนอในจุดยืนอุดมการณ์ที่เข้มแข็งอยู่ในซีกฝั่งประชาธิปไตยแน่นอนเนี่ย น่าจะส่งผลบวกถึงการเลือกตั้งในวันข้างหน้านะแต่อย่างที่ได้บอกแหละว่าเราเองก็จะประมาทไม่ได้พรรคก็ต้องมีจุดยืนที่มั่นคงแบบนี้ต่อไปเช่นเดียวกัน
ปีหกเจ็ดจะหนักขึ้นไหมครับในการทำงานร่วมกับประชาชนในการปีเจ็ดศูนย์จะจะทำงานหนักขึ้นไหมในการ เข้าหาประชาชนหรือการเลือกตั้งใหญ่
ทำงานหนักขึ้นทุกวันอยู่แล้วนะครับจริงๆลงพื้นที่หาเสียงไปช่วยทำนโยบายต่างๆทำงานหนักขึ้นทุกวันอยู่แล้วครับแล้วการผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการที่เราลงไปทำงานคลุกคลีกับชาวบ้านเนี่ยจะช่วยการขยายเครือข่ายในพื้นที่ด้วย นะครับแล้วก็เป็นช่วยช่วยในการรณรงค์ทางความคิดให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของนโยบายของพวกเรามากขึ้นครับ
เมื่อสักครู่ว่าที่นายกอบจทางคุณสราวุธนะคะแถลงบอกว่าจะเดินหน้าในเรื่องของน้ำประปาสะอาดซึ่งมันก็สอดคล้องกับนโยบายของพรรคประชาชนมองเรื่องนี้ยังไงบ้างเมื่อสักครู่ประกาศบอกว่าจะทำน้ำน้ำประปาใสสะอาดในทุก อบต
ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่าจะดียิ่งกว่าถ้าเราสามารถที่จะส่งมอบในส่วนของน้ำประปาสะอาดเนี่ยได้ในทุกๆพื้นที่จริงๆนะครับถึงที่ก๊อกของแต่ละบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเรายังอยากจะลงไปร่วมไม้ร่วมมือทำงานร่วมกันนะครับแบ่งปันองค์ความรู้ช่วยกันพัฒนาอุดรธานีได้ครับ
คิดว่ายากไหมครับปีเจ็ดศูนย์ที่จะ ได้เก้าอี้สสเพิ่มหรือว่าปฏิริษีเพิ่ม
ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ประมาทนะครับก็อย่างที่ได้แถลงไปเมื่อสักครู่นะครับสิ่งที่เราต้องเอ่อ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานต่อก็คือจุดยืนต้องมั่นคงแบบเดิมนะครับแล้วก็ทำงานในพื้นที่อย่างแข็งขันต่อไปครับ
อยากจะฝากว่าที่นายกอบจไหมครับที่ฝากนโยบายให้สานต่อให้ชาวอุดรของเรา
ก็ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ลงสนามครั้งนี้ก็มีความตั้งใจที่อยากจะอาสามาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีนะครับแต่ผมคิดว่าคนที่เหมาะสมกว่าน่าจะเป็นคุณคณิสรที่วันนี้อาสาตั้งใจมารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีแล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณคณิสรเองก็จะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับก็ยังทำงานในนามของพรรคประชาชนต่อ
พี่สอนจะยกระดับเป็นลงสนามระดับชาติไหมคะ
ครับ อ๋อต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับก็คือ ผมเนี่ยต้องทำงานให้พรรคนะครับแล้วก็ อย่างน้อยที่สุดก็คือ พรรคมอบหมายให้ทำอะไรก็ต้องทำอย่างเต็มที่นะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นสมาชิกพรรคนะครับแล้วก็ทำงานต่ออย่างแน่นอน ผมก็นำเรียนไปแล้วนะครับว่าพรรคประชาชนและพรรคที่มีอุดมการณ์แนวนี้นะครับผมอยู่ด้วยตลอดชีวิตผมแน่นอนนะครับไม่ได้ย้ายไปไหนหรืออย่างไรและจะทำงานให้หนักขึ้นเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็เพื่อให้พี่น้องเห็นว่าแนวอุดมการณ์แนวนโยบายวิธีการทำงานของพรรคประชาชนเนี่ย เป็นอย่างไร และก็เป็นทางเลือกที่ให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับแม้กระทั่งทั้งประเทศนะครับได้เห็นว่าพรรคเราเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ ที่ คิดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับพูดตรงไปตรงมาอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับอย่างที่เราได้พูดไปและทำงานหนักขึ้นครับอย่างแน่นอนครับครับมีความสุขฮะ
ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมานี้ของเราที่วางสายข่าวกันมานี้มีเรื่องร้องเรียนหรือว่าผิดปกติเกี่ยวกับทุจริตการเลือกตั้งในครั้งนี้ไหมคะแล้วเราจะ นำไปสู่การร้องเรียนกับกกต
ตอน ตอนนี้จะขอขอขอดูข้อมูลก่อนนะครับขอรวบรวมมีข้อมูลอะไรหรือใครส่งข่าวสารอะไรมานะครับตรงนี้เราเราก็คงดูข้อมูลก่อนนะครับขอรวบรวมก่อนมีมีเวลาอยู่ครับแล้วมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ
มีบ้างไหมครับมีบ้างไหมสำหรับความเห็นคนที่ส่งมา
ตอนตอนนี้ก็ ก็อยู่ระหว่างรวบรวมนะครับรวบรวมรวมอยู่นะครับขอขอขอ เดี๋ยวยังไงก็คงคงดูว่ารายละเอียดมันเข้าองค์ประกอบหรือไม่นะครับ
ผลที่เราได้เรา ภูมิใจไหมครับกับคะแนนเหล่านี้
โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับภูมิใจมากและเป็นคะแนนที่เรารู้สึกว่า ก็ตรงๆพี่น้องมอบให้จากใจนะครับเราจากจิตจากใจของพี่น้องจริงๆนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คะแนนในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเราชนะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวในเขตเทศบาลนครอุดรธานีด้วยนะครับคะแนนเรา เราเรารู้สึกอืมรู้สึก เป็นคะแนนที่เราได้รับมาจาก จากใจจริงๆนะครับต้องกราบขอบคุณพี่น้องในเขตเทศบาลนครอุดรธานีด้วยนะครับยัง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 เหนียวแน่นกับพวกเราพรรคประชาชนครับ
ค่ะปีหน้ากับสอบจทั้ง สี่สิบสอง เขตนี่จะมียังไงคะส่งครบทั้ง สี่สิบสอง เขตแล้วหมุดหมายยังไงเพราะว่าเดิมทีตอนนี้เรามีอยู่ สิบเก้าอี้ด้วยกัน
ก็คงต้องให้ทางพรรคนะครับพิจารณาตอนนี้จริงๆก็เคาะแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องมาพูดคุยกับทีมว่าที่ผู้สมัครอีกครั้งหนึ่งว่า จะ ทำงานต่อนะครับมีจิตใจที่มั่นคงกับเราเนี่ยก็คงก็คงไม่มีปัญหาอะไรอันนี้เป็นความคิดเห็นในฐานะที่อยู่อุดรนะครับ
ครับและคิดว่าจะได้เก้าอี้เพิ่มไหม
เก้าเก้าอี้สจ
สจค่ะสจสี่สิบสองเขต
ครับ ก็ต้องบอกว่าถ้ามองจากตัวเลขนะครับที่เรามองเห็นเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นว่าเราเติบโตแน่นอนนะครับแล้วก็การทำงาน ในสนามนี้เราลงลึกนะครับลงลึกไปถึงระดับตำบลหมู่บ้านซึ่งไม่เคยทำระดับนี้มาก่อน แล้วก็การปรากฏคะแนนที่เติบโตขึ้นก็เป็นสิ่งยืนยันว่าเราลงรากลึกในจังหวัดนี้ ดังนั้นสนามสจผมก็มั่นใจนะครับว่าเราต้องมีสจเข้าไปในนามพรรคมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับส่วนพื้นที่ไหนแน่นอนต้องลงรายละเอียดค่อยว่ากันตอนถึงการเลือกตั้งนะครับ
จะเอาจะเอาทุกเก้าอี้เลยไหมครับ
คงต้องยอมรับว่าการที่เราแพ้ในหลายจุดนะเราก็ก็มองเห็นอยู่ว่าจุดไหนเราอ่อนเราก็มีจุดอ่อนจริงนะครับ ตรงไหนก็แข็งอย่างในตัวเมืองทุกท่านก็ทราบแล้วว่าเราก็ยังคงเข้มแข็งนะครับแต่ในพื้นที่รอบนอกเราก็หลายจุดเราก็ยังทำไม่ได้ดีอย่างที่เราต้องการอันนั้นก็ต้องไปแก้ไขกันนะสิ่งที่สิ่งที่เราเรียนรู้และเติบโตในรอบนี้ก็คือการลงลึกในการทำงานที่เรามองเห็นในระดับหมู่บ้านนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถ ลงไปปรับปรุงสิ่งที่เราผิดพลาดสิ่งที่เรายังทำได้ไม่เต็มที่หรือทำไม่ดีพอโอกาสในทุกๆสนามเป็นไปได้หมดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีจากประสบการณ์การทำงานในครั้งนี้ครับ โอเคนะครับทุกท่าน
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ